สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้มาพบกับที่ดินถมแล้วติดถนนอ่อนนุช กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ 18 ไร่ 3 งาน 36 ตารางวา ขายยกแปลง ตารางวาละ 90,000 บาทถ้วน รวมราคา 678,240,000 บาทถ้วน ฟรีโอน พิกัดถนนอ่อนนุช แขวงและเขตประเวศ กรุงเทพมหานคร ลักษณะและที่ตั้งที่ดิน ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดง 14 แปลงติดกัน เป็นที่ถมแล้ว ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 90 เมตร ลึก 350 เมตร สถานที่ใกล้เคียง ใกล้ทางขึ้นมอเตอร์เวย์พระราม 9 บางปะอิน ใกล้ทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ถนนกาญจนาภิเษก ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์บ้านทับช้าง ใกล้สถานีตำรวจนครบาลประเวศ ใกล้สำนักงานเขตประเวศ ใกล้โรงพยาบาลสิรินธร และใกล้ตลาดนัดวัดกระทุ่มเสือปลา FC ท่านใดสนใจซื้อที่ดินใจกลางกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างโรงแรม หมู่บ้านจัดสรร โรงงาน ศูนย์การค้า หรือว่าซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร จะดีมากๆ เลยครับ ติดต่อโทรด่วน 094 6โทร 4 8558 และ 081 796 7730 อรุณศักดิ์ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ท่านจะได้พบกับที่ดินทำเลดีๆ บ้านสวยๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ